ชิบะตายมึงเป็นควายอะไรฮะมองหน้ากูหาพ่อหาแม่มึงนะฮะฮะควายควายควาย เอ๊ะ กูอัดวิดีโออยู่นี่หว่าเออขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะกัน โอ้ my god เอ๊ะ ทำไมมันสีขาวขนาดนี้เนี่ย เบาเสียงลง แค่ตรงนี้ก็สว่างไม่พอเหรอวะ เอ้ย วาดรูป วาดรูปดีกว่า จิ้นชายชายไม่พอมึงจิ้นหญิงหญิงด้วยใช่ไหม เออ ถ้ามันเป็นสาวดุนขึ้นมามึงจะทำไงเนี่ย หากดวงใจไม่ได้มาจะอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่มีหนูเพียงคำนั้นไม่เคยจะรัก วันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อของกูมากเผื่อใครยังไม่รู้กูอยู่บนรถนะ เป็นรถที่น่าส่งมาก พอพอพอ